แสงสียามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครสาดส่องผ่านกระจกบานใหญ่ของห้องทำงานบนชั้นสูงสุดของอาคาร วัฒนเมธาทาวเวอร์ คุณากรวัฒเมธานนท์มหาเศรษฐีเจ้าของอาณาจักรธุรกิจ วัฒนเมธากรุ๊ป ยืนมองภาพนั้นด้วยแววตาครุ่นคิดมือข้างหนึ่ง ถือแก้วบรันดีราคาแพง แสงไฟในห้องสะท้อนกับนาฬิกาแพเทคฟิลิปบนข้อมือเป็นประกาย แม้จะอยู่ในวัย40ปลาย แต่เขายังคงดูสง่างามและเต็มไปด้วยชายหนุ่มร่างสูงสง่าในชุดสูท สั่งตัดพิเศษสีเทาเข้ม ผมสีดำสนิทตัดสั้นเรียบร้อยดวงตาคมกริบแฝงแววเฉลียวฉลาด และเด็ดเดี่ยว รายงานเบื้องต้นเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างเขื่อนและระบบชลประทานธาราทิพย์ ในจังหวัดมิ่งเมืองวางอยู่บนโต๊ะทำงานไม้สักขนาดใหญ่ โครงการมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทที่บริษัทลูกของเขาสนใจจะเข้าร่วมประมูลงานบางส่วน โครงการที่ดูเหมือนจะนำความเจริญมาสู่พื้นที่ทุรกันดารแต่เบื้องหลังกลับมีกลิ่นอายของความไม่ชอบมาพากลโชยออกมาอย่างชัดเจน คุณโกรงครับ เสียงของคมกริชผู้ช่วยคนสนิทและหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยดังขึ้นเบาจากหน้าประตูห้อง คมกริชชายหนุ่มวัย30ปลายชารูปร่างสูงใหญ่แต่คล่องแคล่ว ดวงตาเต็มไปด้วยความภักดีและความเฉียบคม ก้าวเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสารอีกฉบับ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกำนันบุญหลายศรีธัญญาครับ คมกริชวางแฟ้มลงบนโต๊ะอย่างนอบน้อม คุณอากรมองชื่อนั้นด้วยความสนใจ กำนันบุญหลายศรีธัญญา ชื่อที่เขาได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้กว้างขวางแห่งจังหวัดมิ่งเมือง ชายผู้มีอิทธิพลเหนือกฎหมายในพื้นที่นั้น ข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับการเฮาประมูล การข่มขู่ไล่ที่ชาวบ้าน และการคอร์รัปชันมหาศาล ในโครงการของรัฐหลายโครงการที่กำนันผู้นี้เข้าไปเกี่ยวข้อง ผมอยากเห็นด้วยตาตัวเอง คุณอากรเอ่ยขึ้นหลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง ไม่ใช่แค่รายงานบนกระดาษ คมกริชพยักหน้ารับ ผมเตรียมการเดินทางเรียบร้อยแล้วครับ จะเดินทางแบบเงียบที่สุด ปลอมตัวเป็นนักลงทุนที่สนใจจะซื้อที่ดินแถวนั้น ดีมาก คุณอากรตอบสั้น แต่ในใจเขารู้สึกถึงความหนักอึ้งบางอย่าง การเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่ใช่แค่การตรวจสอบความเป็นไปได้ทางธุรกิจ แต่มันอาจเป็นการเปิดศึกกับอำนาจมืดที่เขามองไม่เห็นตัวตนชัดเจน ไม่กี่วันต่อมา นั่นจังหวัดมิ่งเมือง ที่ทำการอำเภอซึ่งดูคึกคักผิดปกติ คุณากรในคราบของคุณวัฒน์ นักธุรกิจจากกรุงเทพที่สนใจจะหาซื้อที่ดินเพื่อทำรีสอร์ท กำลังนั่งรอพบปลัดอำเภอ เขาแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายธรรมดากางเกงสแลกสีเข้ม และสวมหมวกแก๊ปเพื่ออำพรางใบหน้าคมกริชนั่งอยู่ข้างหน้าในบทบาทผู้ติดตามที่ดูสุขุมเยือกเย็น บรรยากาศในที่ทำการอำเภอเต็มไปด้วยชาวบ้านที่มารอติดต่อราชการ แต่หลายคนมีสีหน้าวิตกกังวลและไม่กล้าสบตาใครนานนัก คุณอากรสังเกตเห็นชายฉกรรจ์หลายคนในชุดซาฟารีสีกากี เดินป้วนเปี้ยนอยู่รอบคอยจับตามองผู้คนอย่างไม่ปิดบังพวกเขามีลักษณะคล้าย ลูกน้องของผู้มีอิทธิพลมากกว่า จะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ โครงการธาราทิพย์นี่จะทำให้ที่ดินแถวนี้ราคาขึ้นอีกเยอะเลยนะครับคุณวัด ปลัดอำเภอหนุ่มกล่าวด้วยรอยยิ้มประจบ ประแจงเมื่อคุณากรได้เข้าพบ กำนันบุญหลายท่านก็สนับสนุนเต็มที่ ท่านอยากเห็นความเจริญมาถึงบ้านเรา คุณากรถามด้วยน้ำเสียงเรียบเรียบ แล้วชาวบ้านแถวนั้นว่ายังไงบ้างครับ เรื่องการเวนคืนที่ดิน ปลัดอำเภอชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะแห้ง ก็มีบ้างครับที่ไม่เข้าใจแต่ส่วนใหญ่ก็ยินดีที่โครงการนี้จะเกิดขึ้น กำนันท่านดูแลอย่างดี ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ คำตอบนั้นไม่ได้ทำให้คุณากรเชื่อถือเลยแม้แต่น้อย หลังจากเสร็จธุระที่อำเภอ เขาและคมกริชขับรถสำรวจไปตามหมู่บ้านที่อยู่ในแนวเขตโครงการ สภาพบ้านเรือนหลายหลังดูทรุดโทรม ชาวบ้านที่เขาพยายามเข้าไปพูดคุยด้วย ส่วนใหญ่จะหลบหน้าหรือตอบคำถามอย่างหวาดระแวง มีเพียงหญิงชราคนหนึ่งที่กล้ากระซิบกับเขาเบาๆว่า อย่าไปยุ่งกับที่ดินแถวนี้เลยพ่อหนุ่ม มันมีเจ้าของหมดแล้ว เจ้าของที่มองไม่เห็นตัวนะ คำพูดของหญิงชราวก้องอยู่ในหัวของคุณากร มันยืนยันความรู้สึกไม่ชอบมาพากลที่เขาสัมผัสได้ตั้งแต่แรก คืนนั้นเอง ขณะที่คุณากรกำลังนั่งทบทวนข้อมูลอยู่ในห้องพักของโรงแรมเล็กๆ ในตัวจังหวัด อีเมลฉบับหนึ่งก็ถูกส่งเข้ามายังแท็บเล็ตของเขา เป็นอีเมลจากผู้ส่งที่ไม่ระบุชื่อ หัวข้อสั้นเช่นว่า เพื่อความยุติธรรม ภายในอีเมลมีไฟล์แนบหลายไฟล์ เป็นภาพถ่ายเอกสารสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง ที่ดูเหมือนจะมีการแก้ไขตัวเลข ภาพถ่ายการส่งมอบเงินในซองสีน้ำตาล ให้กับบุคคลในเครื่องแบบ และคลิปเสียงสั้นๆ ปลัดอำเภอชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะแห้งแซง ก็มีบางครับที่ไม่เข้าใจ แต่ส่วนใหญ่ก็ยินดีที่โครงการนี้จะเกิดขึ้น กำนันท่านดูแลอย่างดี ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ คำตอบนั้นไม่ได้ทำให้คุณากรเชื่อถือเลย แม้แต่น้อย หลังจากเสร็จธุระที่อำเภอ ที่ไม่ชัดเจนนัก แต่พอจับใจความได้ว่าเป็นบทสนทนาเกี่ยวกับการแบ่งผลประโยชน์จากโครงการธาราทิพย์ คุณอากอมองหน้าจอด้วยแววตาที่แข็งกร้าวขึ้น นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลืออีกต่อไปแล้ว มันคือหลักฐานชิ้นแรกที่บ่งชี้ว่ามีขบวนการทุจริตขนาดใหญ่กำลังกัดกินโครงการนี้ และดูเหมือนว่ากำนันบุญหลายศรีธัญญา จะเป็นศูนย์กลางของพายุลูกนี้ คมกิจคุณากดอินเตอร์คอม เรียกผู้ช่วยคนสนิท ผมว่าเราเจอเรื่องใหญ่กว่าที่คิดแล้ว แสงไฟจากหน้าจอแท็บเล็ตส่องกระทบใบหน้าของเขาเผยให้เห็นความมุ่งมั่นที่เริ่มก่อตัวขึ้นในแววตาการเดินทาง มาจังหวัดมิ่งเมืองครั้งนี้ อาจเป็นจุดต้นของการต่อสู้ที่ยาวนาน และอันตรายกว่าที่เขาเคยเผชิญมาตลอดชีวิต การทำธุรกิจของเขา แต่เพื่อความถูกต้องและความยุติธรรม ที่เขาเชื่อมั่นคุณากรานันเมน วัฒนเมธานัน พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปไม่ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร ก็ตามเช้าวันรุ่งขึ้น คุณนาวก็ตัดสินใจเปลี่ยนแผน เขาสั่งให้คมกิชเริ่มสืบสวนเรื่องนี้อย่างเต็มกำลัง โดยเน้นไปที่การหาหลักฐานที่เชื่อมโยงกำนันบุญหลายเข้ากับการทุจริตในโครงการธาราทิพย์และโครงการอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้อง เราต้องทำงานแข่งกับเวลาคมกิช คุณอาก็กล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าเรื่องนี้แดงขึ้นมา คนที่อยู่เบื้องหลังกำนันบุญหลาย ต้องพยายามทำลายหลักฐานทุกอย่างแน่ คมกริชรับคำสั่งด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขารู้ดีว่า ภารกิจนี้อันตรายเพียงใด การงัดข้อกับผู้มีอิทธิพลระดับกำนันบุญหลายไม่ต่างอะไรกับการเดินเข้าถ้ำเสือ แต่ความภักดีที่มีต่อคุณากรทำให้เขาพร้อมจะเสี่ยงทุกอย่าง ในขณะเดียวกันคุณากรเองก็เริ่มใช้เครือข่ายส่วนตัวของเขาเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม เขาติดต่อเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ซึ่งเป็นบรรณาธิการข่าวในสำนักพิมพ์ใหญ่ เพื่อสอบถามเกี่ยวกับชื่อเสียงและอิทธิพลของกำนันบุญหลายในแวดวงสื่อมวลชน กำนันบุญหลายล่ะครับ คุณก่อปลายสายตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ ชื่อนี้ในพื้นที่อีสานใต้นี่ดังพอตัวเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะดังในทางที่ไม่ค่อยดีนัก เป็นเจ้าพ่อที่สื่อท้องถิ่นไม่กล้าแตะต้อง มีข่าวลือหน้าหูเรื่องธุรกิจสีเทาและเส้นสายกับนักการเมืองระดับชาติ แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าเปิดโปงอย่างจริงจัง ข้อมูลนี้ยิ่งทำให้คุณนากอมมั่นใจว่าเขากำลังต่อกรกับเครือข่ายที่ใหญ่กว่าแค่กำนันคนเดียว ระหว่างที่คมกริชและทีมงานลับกำลังเร่งรวบรวมหลักฐาน คุณอากอได้รับคำแนะนำจากเพื่อนนักธุรกิจคนหนึ่ง ให้ลองติดต่อรุจิราแสงธรรม นักข่าวสาวจากสำนักข่าวออนไลน์เล็กชื่อตรงประเด็นนิวส์ ซึ่งเป็นที่รู้จักในหมู่คนวงในว่ากล้าหาญและมุ่งมั่นในการทำข่าวเชิงสวนสอบสวน โดยเฉพาะเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน รุจิราอาจจะช่วยคุณกอได้นะครับ เธอเคยทำข่าวเจาะลึกเรื่องอิทธิพลมืดในหลายจังหวัดมาแล้ว ถึงจะเป็นสำนักข่าวเล็กๆ แต่ข้อมูลเธอแน่นมาก คุณอากรตัดสินใจติดต่อไปยังรุจิราการ นัดพบเกิดขึ้นที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพ รุจิราเป็นหญิงสาวร่างเล็ก แต่แววตาของเธอดูมุ่งมั่นและไม่เกรงกลัวใคร เมื่อคุณอากรเล่าถึงสิ่งที่เขาพบเจอ ที่จังหวัดมิงเมือง และข้อสงสัยเกี่ยวกับกำนันบุญหลายดวงตาของรุจิรา ก็เป็นประกายขึ้นมาทันที ดิฉันกำลังตามเรื่องกำนันบุญหลายมาพักใหญ่แล้วค่ะคุณโก รุจิรากล่าว เขามีเครือข่ายที่ซับซ้อนมาก และมีคนใหญ่คนโตหนุนอยู่แน่นอน โครงการธาราทิพย์นี่เป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น คุณอากรและรุจิราแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ทั้งสองพบว่าต่างฝ่ายต่างมีจิ๊กซอว์คนละชิ้นที่สามารถนำมาต่อกันเป็นภาพใหญ่ได้ คุณอากรมีทรัพยากรและเครือข่ายที่สามารถเข้าถึงข้อมูลบางอย่างที่รุจิราเข้าไม่ถึง ในขณะที่รุจิรามีข้อมูลภาคสนามและความเข้าใจในพื้นที่ที่ลึกซึ้ง ดิฉันยินดีร่วมมือกับคุณกรคะ รุจิรากล่าวในที่สุด เพื่อเปิดโปงความจริงเรื่องนี้ ผมก็ยินดีเช่นกันครับ คุณรุจิรา คุณอากรตอบ ผมจะให้การสนับสนุนคุณทุกด้าน ทั้งเรื่องข้อมูลทรัพยากรและความปลอดภัย การจับมือกันระหว่างมหาเศรษฐีผู้รักความยุติธรรมกับนักข่าวสาวอุดมการณ์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พวกเขาทั้งสองไม่รู้เลยว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทายมากมายเพียงใด แต่เปลวไฟแห่งความหวังที่จะเห็นสังคมที่ดีขึ้นได้ถูกจุดขึ้น แล้วในใจของคนทั้งสอง การสืบสวนเริ่มเข้มข้นขึ้น คมกิจและทีมงานของเขาทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำเพื่อแกะรอยเส้นทางการเงินที่ซับซ้อนของกำนันบุญหลายพวก เขาพบว่ามีบริษัทบังหน้าหลายแห่งถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อรับเงินจากโครงการต่างๆของรัฐ แล้วถ่ายโอนไปยังบัญชีส่วนตัวของกำนันและพรรคพวก รวมถึงมีการจ่ายเงินจำนวนมากให้กับบุคคลลึกลับที่ใช้ชื่อแฝงรุจิราเอง ก็ลงพื้นที่จังหวัดมี่งงเมืองอีกครั้งแต่คราวนี้ เธอระมัดระวังตัวมากขึ้น เธอพยายามสัมภาษณ์ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการข่มขู่หลายที่ และหาพยานที่กล้าจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของกำนันบุญหลาย แม้จะต้องเผชิญกับสายตาที่ไม่เป็นมิตร และคำขู่ทางอ้อมอยู่ตลอดเวลา ข่าวการเคลื่อนไหวของรุจิราและทีมงานของคุณากรเริ่มไปเข้าหูกำนันบุญหลายจนได้กำนันบุญหลาย ซึ่งนั่งจิบกาแฟอยู่บนระเบียงบ้านไม้สักหลังใหญ่ที่สร้างอย่างโอ่อ่า แต่ไร้รสนิยมในจังหวัดมิ่งเมืองขมวดคิ้ว เมื่อได้รับรายงานจากเสือหมอบลูกน้องมือขวาคนสนิท ไอ้พวกกรุงเทพ มันเริ่มจะยุ่งไม่เข้าเรื่องแล้วนะ เสือหมอบ กำนันบุญหลายกล่าวด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ดวงตาที่เคยดูใจดีเมื่ออยู่ต่อหน้าชาวบ้าน บัดนี้ฉายแววเหี้ยมเกรียม สั่งสอนพวกมันหน่อยสิ ว่าอย่ามาเล่นกับไฟแถวนี้ เสือหมอบพยักหน้ารับคำสั่งอย่างรวดเร็ว ครับนายหัว เดี๋ยวผมจัดการเอง ไม่กี่วันต่อมา เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น รถยนต์ของรุจิลาที่จอดไว้หน้าโรงแรมที่เธอพักถูกทุบกระจกและกรีดรอบคัน ภายในรถมีกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนข้อความโดยลายมือวัดมา ว่าอยากตายหรือไง ถึงมายุ่งของคนอื่น รุจิราตกใจมาก แต่ก็พยายามตั้งสติ เธอรีบโทรศัพท์แจ้งคุณากรทันที คุณรุจิราไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะส่งทีมงานไปดูแลความปลอดภัยให้คุณทันที คุณากรกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นี่แสดงว่าเรากำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นแล้ว พวกมันถึงได้ร้อนตัวขนาดนี้ คุณากรสั่งให้คมกริชส่งทีมรักษาความปลอดภัยฝีมือดีที่สุด ไปคุ้มกันรุจิราและย้ายเธอไปพักในเซฟเฮาส์ที่เตรียมไว้พร้อมกันนั้น เขาก็เร่งรัดให้ทีมงานหาหลักฐานมัดตัวกำนันบุญหลายให้ได้โดยเร็วที่สุด เพราะสถานการณ์เริ่มอันตรายมากขึ้น ทุกขณะในขณะเดียวกัน กำนันบุญหลายก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เขารู้ดีว่าคุณากรไม่ใช่หมูในอวยที่จะเคี่ยวได้ง่ายๆ จึงเริ่มใช้เส้นสายทางการเมืองที่เขามีเพื่อกดดันคุณากรทางอ้อม มีโทรศัพท์จากผู้ใหญ่ที่นับถือหลายสายโทรมาหาคุณากร แนะนำด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง แต่แฝงในข่มขู่ให้เขา ปล่อยวาง เรื่องที่กำลังสืบสวนอยู่ เพื่ออนาคตทางธุรกิจที่ดี และความสงบสุขของครอบครัว ข่าวลือเสียหายเกี่ยวกับบริษัทวัฒนเมธากรุ๊ปเริ่มถูกปล่อยออกมาในโซเชียลมีเดีย มีการกล่าวหาว่าคุณกอดพยายามจะฮุบโครงการธาราทิพย์เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว และสร้างเรื่องการทุจริตขึ้นมา เพื่อทำลายคู่แข่งทางการเมืองของพรองพวกตนเองคลอนเป้ง คุณากรเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นจากทุกทิศทุกทาง เขารู้ว่าเขากำลังต่อกรกับเครือข่ายที่ใหญ่ทรงอิทธิพลลึกกว่าที่คิดไว้มาก มันไม่ใช่แค่กำนันบุญหลายคนเดียว แต่เป็นขบวนการที่ฝังรากลึกอยู่ในทุกวงการ แต่แทนที่จะหวาดกลัวคุณากรกลับรู้สึกมุ่งมั่นมากขึ้น ความยุติธรรมที่เขาเห็นและสัมผัสได้ ยิ่งกระตุ้นให้เขาอยากจะโค่นล้มเครือข่ายนี้ให้สิ้นซาก เงินซื้อได้หลายอย่างนะคมกิจ คุณอากรพูดกับผู้ช่วยคนสนิทในคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังนั่งวางแผนกันอยู่ในเซฟเฮาส์อีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แต่เงินซื้อความถูกต้องและความสงบในใจ ผมไม่ได้ ถ้าผมปล่อยให้คนชั่วพวกนี้ลอยนวลต่อไป ผมคงนอนตายตาไม่หลับ คมกริชมองเจ้านายของเขาด้วยความนับถือ เขารู้ว่าคุณากรพูดจริง และเขาก็พร้อมที่จะยืนหยัดเคียงคุณากรจนถึงที่สุด การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น ทีมงานของคมกริชสามารถเจาะเข้าไปในระบบบัญชีของบริษัทบังหน้าแห่งหนึ่ง และพบหลักฐานการโอนเงินจำนวนมหาศาลไปยังบัญชีในต่างประเทศ ที่เชื่อมโยงกับนักการเมืองระดับสูงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเป็นนายใหญ่ ที่คอยหนุนหลังกำนันบุญหลาย รุจิราเองก็ไม่ย่อท้อแม้จะถูกข่มขู่ แต่เธอก็ยังหาทางติดต่อกับพยานปากสำคัญคนหนึ่งได้สำเร็จ เขาคืออดีตสมุห์บัญชีของบริษัทรับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่ง ที่เคยทำงานในโครงการของกำนันบุญหลาย และมีหลักฐานการจ่ายเงินสินบน และการตกแต่งบัญชีอย่างละเอียด ผมทนเห็นความชั่วร้ายพวกนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วครับ คุณรุจิลา อดีตสมุห์บัญชีกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมพร้อมจะให้ข้อมูลทุกอย่าง แม้จะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตาม นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทุกคนรอคอย คุณากรรุจิราและคมกริชประชุมกันอย่างเคร่งเครียด พวกเขารู้ดีว่าหลักฐานที่ได้มานี้มีพลังทำลายล้างสูงมาก พอที่จะสั่นคลอนเครือข่ายทุจริตนี้ได้ แต่ขณะเดียวกัน มันก็เป็นดาบสองคมที่อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายพวกเขาได้เช่นกัน หากเปิดโปงอย่างไม่ระมัดระวัง เราต้องวางแผนให้รัดกุมที่สุด คุณอากกล่าว เมื่อเราเปิดไพ่ใบนี้แล้ว มันจะไม่มีทางถอยหลังอีกต่อไป พวกเขาวางแผนที่จะจัดงานแถลงข่าวใหญ่ เชิญสื่อมวลชนทุกแขนงมารับฟังข้อมูลและหลักฐานทั้งหมด พร้อมกันนั้น ก็จะยื่นเรื่องให้หน่วยงานอิสระที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนที่แผนการจะเริ่มขึ้น กำนันบุญหลายซึ่งรู้ตัวว่า กำลังจนตรอก ก็ตัดสินใจจะลงมือขั้นเด็ดขาด เขาสั่งให้เสือหมอบและลูกน้องอีกกลุ่มหนึ่ง จัดการกับพยานปากสำคัญและรุจิราเสีย เพื่อไม่ให้มีใครสามารถเปิดโปงความลับของเขาได้อีก ถ้าพวกมันอยากเล่นกับความตายข้าก็จะสนองให้ คุณากรรุจิราและคมกริชประชุมกันอย่างเคร่งเครียด พวกเขารู้ดีว่าหลักฐานที่ได้มานี้มีพลังทำลายล้างสูงมาก พอที่จะสั่นคลอนเครือข่ายทุจริตนี้ได้ แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นดาบสองคมที่อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายพวกเขาได้เช่นกัน หากเปิดโปงอย่างไม่ระมัดระวัง เราต้องวางแผนให้รัดกุมที่สุด คุณอากรกล่าว เมื่อเราเปิดไพ่ใบนี้แล้ว มันจะไม่มีทางถอยหลังอีกต่อไป พวกเขาวางแผนที่จะจัดงานแถลงข่าวใหญ่เชิญสื่อมวลชนทุกแห่ง มารับฟังข้อมูลและหลักฐานทั้งหมด พร้อมกันนั้นก็จะยื่นเรื่องให้หน่วยงานอิสระที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนที่แผนการจะเริ่มขึ้นกำนันบริซึ่งรู้ตัวว่ากำลังตรอกกำนันบุญหลายคำ รามยังบ้าคลั่งดวงตาของเขาแดงหันแดงกำเต็มไปด้วยความอำมหิตคืนนั้นเอง ขณะที่รุจิรากำลังเดินทางกลับจากไปพบพยานปากสำคัญ พร้อมกับทีมคุมกันของคมกริชรถของเธอก็ถูกกลุ่มรถกระบะปริศนาหลายคันขับปาดหน้าและสกัดไว้กลางทางเปลี่ยว ชายฉกรรจ์ในชุดดำพร้อมอาวุธครบมือกรุงมาจากรถ พุ่งเข้าโจมตีทีมคุมกันทันที กำนันบุญหลายคำรามอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาของเขาแดงก่ำเต็มไปด้วยความอำมหิต คืนนั้นเอง ขณะที่รุจิรากำลังเดินทางกลับจากไปพบพยานปากสำคัญพร้อมกับทีมคุ้มกันของคมกริชเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด คมกริชซึ่งอยู่ในทีมคุ้มกันด้วย ตะโกนสั่งให้รุจิราหมอบลง และพยายามติดต่อคุณอากรเพื่อขอความช่วยเหลือ นายครับ เราถูกซุ่มโจมตี พวกมันจะเอาตัวคุณรุจิรา เสียงของคมกริชขาดหายไป พร้อมกับเสียงปืนที่ดังขึ้นอีกชุดหนึ่ง คุณอากรซึ่งกำลังรอฟังข่าวอยู่ที่เซฟเฮาส์ใจกลางกรุงถึงกับหน้าซีด เมื่อได้ยินเสียงปืนผ่านทางโทรศัพท์ เขารู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น นี่คือสิ่งที่เขากลัวที่สุด ศัตรูของเขาเหี้ยมโหดกว่าที่คิดไว้มาก ส่งกำลังเสริมไปเดี๋ยวนี้ ทุกหน่วย ไปช่วยคมกริชกับคุณรุจิลา คุณอากรสั่งการด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ผ่านระบบสื่อสารภายในเขาไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายทีมงานของเขาเด็ดขาด ในขณะเดียวกัน รุจิรา ซึ่งซ่อนตัวอยู่หลังเบาะรถพยายามตั้งสติ เธอกำมือแน่น มองเห็นแสงไฟจากปากกระบอกปืนสาดส่องไปมา ความกลัวจับเข้าหัวใจ แต่ความกลัวนั้นก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา กดบันทึกเสียงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด พร้อมกับพยายามส่งตำแหน่งที่อยู่ของเธอไปยังกลุ่มนักข่าวที่เธอไว้ใจ การปะทะกันยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด ทีมคุ้มกันของคมกริชแม้จะฝีมือดี แต่ก็เสียเปรียบเรื่องจำนวนคนพวกเขา เริ่มได้รับบาดเจ็บทีละคนสองคน ยอมส่งตัวผู้หญิงคนนั้นมาซะดี แล้วพวกแกจะรอด เสียงตะโกนของหนึ่งในกลุ่มคนร้ายดังขึ้น คมกริชซึ่งถูกยิงที่แขนแต่ยังคงกัดฟันสู้ ตะโกนตอบกลับไปว่า ฟันไปเถอะ ทันใดนั้นเอง แสงไฟจากรถยนต์หลายคันก็สาดส่องเข้ามาจากอีกด้านหนึ่งของถนน พร้อมกับเสียงไซเรนที่ดังขึ้น เป็นระยะกำลังเสริมที่คุณก็ส่งมาถึงแล้ว กลุ่มคนร้ายเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็รีบถอยร่นขึ้นรถขับหนีไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความเสียหายและความตึงเครียดที่ยังคุกรุ่น คมกริชทรุดตัวลงอย่างหมดแรงข้างรถที่พรุ่นไปด้วยลูกกระสุน เขามองไปยังรุจิราซึ่งยังคงปลอดภัยดีอยู่ด้วยแววตาโล่งอก คุณรุจิรา ปลอดภัยนะครับ รุจิราน้ำตาคลอเบ้าเธอพยักหน้ารับเบาๆ เหตุการณ์เมื่อครู่นี้มันเหมือนฝันร้ายที่ยาวนาน คุณากรเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุในเวลาไม่นานหลังจากนั้น เมื่อเห็นสภาพความเสียหายและทีมงานที่บาดเจ็บ หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความรู้สึกผิด ผมขอโทษ ผมขอโทษทุกคน เขากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เป็นเพราะผมเองที่ทำให้ทุกคนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ไม่ใช่นะครับนาย คมกริชพยายามยันตัวลุกขึ้น พวกเราเต็มใจทำครับ เพื่อความถูกต้อง คำพูดของคมกริชทำให้คุณนากรยิ่งรู้สึกตื้นตันใจ เขามองไปยังทีมงานทุกคนด้วยความขอบคุณและซาบซึ้ง เหตุการณ์ซุ่มโจมตีครั้งนี้ ยิ่งทำให้คุณนากรและรุจิราแน่ใจว่าพวกเขาไม่สามารถรอช้าได้อีกต่อไปแล้ว กำนันบุญหลาย และเครือข่ายของเขาพร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อปิดปากพวกเขา พรุ่งนี้เราจะแถลงข่าว คุณากรประกาศด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ดวงตาของเขาฉายแววเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะเปิดโปงความจริงทั้งหมดให้สังคมได้รับรู้ รุจิราพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วย ดิฉันพร้อมค่ะคุณโค คืนนั้นทั้งคืนคุณอากรุจิราและทีมงานที่เหลืออยู่ ช่วยกันเตรียมข้อมูลและหลักฐานทั้งหมดสำหรับการแถลงข่าวครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขา พวกเขารู้ดีว่านี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาลเช้าวันรุ่งขึ้นนั้นห้องแถลงข่าวของโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด สื่อมวลชนจากทุกสำนักมารอทำข่าวกันอย่างเนืองแน่น ข่าวลือเรื่องการแถลงข่าวครั้งสำคัญของคุณากรวัฒนเมธานนท์แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วในแวดวงสื่อ ทุกคนต่างอยากรู้ว่ามหาเศรษฐีผู้นี้จะออกมาเปิดโปงเรื่องอะไร คุณากรในชุดสูทสีน้ำเงินเข้มสง่างามก้าวขึ้นสู่เวทีแถลงข่าว พร้อมกับรุจิราและอาจารย์วิชัย ทนายความอาวุสที่ปรึกษาด้านกฎหมายของเขาแสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปสาดส่องเข้ามาไม่หยุด สวัสดีครับ ท่านสื่อมวลชนทุกท่าน คุณากรเริ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มแต่หนักแน่น วันนี้ผมคุณากรวัฒนเมธานนท์ในฐานะพลเมืองคนหนึ่งและนักธุรกิจที่ยึดมั่นในความสุจริตขอออกมาเปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับขบวนการทุจริตคอร์รัปชันขนาดใหญ่ที่กำลังกัดกินประเทศไทย และส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมาก คุณากรเริ่มเล่าถึงการเดินทางไปจังหวัดมิ่งเมือง สิ่งที่เขาพบเห็นและหลักฐานที่เขารวบรวมได้ เกี่ยวกับโครงการธาราทิพย์และอิทธิพลของกำนันบุญหลายศรีธัญญา จากนั้นเขาก็ส่งต่อให้รุจิราเป็นผู้นำเสนอข้อมูลเชิงลึกและหลักฐานต่างๆที่เธอได้รวบรวมมา ทั้งเอกสารลับคลิปเสียงและคำให้การของพยาน รุจิรานำเสนอข้อมูลด้วยความมั่นใจและเฉียบคม เธอเปิดโปงเครือข่ายที่ซับซ้อนของกำนันบุญหลายเส้นทางการเงิน การเงินที่น่าสงสัย และการเชื่อมโยงไปยังนักการเมืองระดับสูงหลายคน ในรัฐบาลชุดปัจจุบัน ภาพและเสียงของหลักฐานต่างๆถูกฉายขึ้นบนจอขนาดใหญ่ เบื้องหลังสร้างความตกตะลึงให้กับสื่อมวลชนและผู้ชม ที่กำลังติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางออนไลน์ อาจารย์วิชัยได้อธิบายข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดต่างๆที่ถูกเปิดโปง และยืนยันว่าทีมกฎหมายของคุณากรได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมด เพื่อยื่นฟ้องต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว ในขณะที่การแถลงข่าวกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นนั่นเอง ที่หน้าโรงแรมก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย กลุ่มชายฉกรรจ์ที่ไม่ทราบฝ่ายพยายามจะฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าไปในงาน แต่ถูกสกัดไว้ได้ทัน คาดว่าน่าจะเป็นลูกน้องของกำนันบุญหลายที่ถูกส่งมาเพื่อก่อกวนหรือทำลายการแถลงข่าว แต่ก็ไม่สำเร็จ การแถลงข่าวจบลงด้วยคำถามมากมายจากสื่อมวลชนคุณากรและรุจิราตอบคำถามทุกข้ออย่างตรงไปตรงมาและชัดเจน ผมขอเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังและโปร่งใสโดยเร็วที่สุด คุณากรกล่าวทิ้งท้าย และผมก็หวังว่าการเปิดโปงครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทย ให้เราทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้กับความยุติธรรมและการทุจริตคอร์รัปชัน เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของประเทศชาติและลูกหลานของเรา คำพูดของคุณากรสร้างความประทับใจและแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมาก ข่าวการแถลงข่าวครั้งนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดในสังคมไทยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง #TagCash เปิดโปงขบวนการธาราทิพย์และคุณากรพิทักษ์ธรรม ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter แรงกระเพื่อมจากการเปิดโปงครั้งนี้ใหญ่หลวงกว่าที่คุณากรคาดคิดไว้มาก สังคมตื่นตัวและเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจังหน่วยงานอิสระต่างๆ เช่นปปชและ DSI ถูกกดดันอย่างหนัก จนต้องรีบตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนคดีนี้ เป็นการด่วน กำนันบุญหลายศรีธัญญา ซึ่งกำลังนั่งดูการถ่ายทอดสดการแถลงข่าวอยู่ที่บ้านพักในจังหวัดมิ่งเมือง ถึงกับหน้าถอดสี มือไม้สั่นเทาด้วยความโกรธและความกลัว เขารู้แล้วว่าชะตาของเขากำลังจะขาดสะบั้นลงในไม่ช้า ไอ้คุณนาวก่อนไอ้พวกนักข่าวปากหอยปากปู พวกแกต้องชดใช้